สวัสดีครับวันนี้วันที่เก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว เกียร์ขับเคลื่อนนะครับ เกียร์เขาเรียก transfer ไม่ใช่ไม่ใช่ transfer เขาเรียก transmission นะครับ transmission gearbox นะครับ ก็อันนี้เนี่ย จะเป็นเกียร์ของ Boom Racing นะครับซึ่งใส่อยู่ในรถของ บี อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง นะครับก็จะเป็นตัว แอล ซี เจ็ดสิบ นะครับ ตัวแชสซีนะครับ บี อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ตัว บี อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์สอง ซึ่งเป็นแลนนะครับ แลนของ Boom นี้ก็จะมี สี่รุ่นเลยนะครับมีรุ่นมีตัว Land Rover ตัว เอส ยู วี ตัวตัวใหม่นะครับ ก็โฉมใหม่ก็จะมีตัว เอส ยู วี แล้วก็จะมีตัว ที่เป็นกระบะนะครับแล้วก็ช่วงล่างก็จะเป็นแหนบเป็นลิงก์นะครับแล้วก็เป็นตัวนี้ ตัว บี อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์สอง ที่เป็นซีรีส์สามก็จะเป็นแหนบนะครับทั้งสองอย่างเลย ซึ่งเกียร์เนี่ยก็จะใส่อยู่ใน บี อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์สอง นะครับ ตัวนี้เนี่ย วัสดุของเกียร์เนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียม แล้วก็เฟืองด้านในเนี่ยจะเป็นเฟืองเหล็กที่มีความแข็งแรงนะครับแล้วก็ฟันของเฟืองเนี่ยมีความ มีความเหมือนเหมือนกับแบบบึกบึนมากเลยนะครับแบบว่า มีความ มีความหนา มีความหนาของเฟืองเนี่ย แล้วก็สเปอร์สเปอร์เกียร์เนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกซึ่งเป็นสเปอร์อยู่ด้านในเดี๋ยวเราจะมาให้ดูใกล้ๆนะครับ แล้วก็ ตัวในถุงเนี่ยก็จะมีจระบีมาให้ด้วยนะครับเป็นจระบีสำหรับใส่เฟืองโดยเฉพาะนะครับแล้วก็น็อตเนิร์ดอะไรเนี่ยต่างๆนานานะครับ นะครับ ตัวนี้ก็รหัสชื่อว่า บี อาร์ เจ บี อาร์ จี หนึ่งศูนย์ศูนย์ ครับ ก็สำหรับสำหรับเกียร์เนี่ย เกียร์ของเราเนี่ยที่สนามเนี่ยก็จะมีสามแบบเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นตัวนี้เป็นของ บี อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง นะครับเป็นเกียร์ แล้วก็ ตัวเกียร์ของ ที เอฟ สอง นะครับ หรือรถของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับก็เป็นชุดเกียร์เดียวนะครับซึ่งตัวของบูมเนี่ยจะเป็นสองเกียร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์เดียวนะครับ ตัวเกียร์เดียวก็จะมีสเปอร์อยู่ด้านนอกนะครับ สเปอร์ก็เป็นกลมๆนะครับ แล้วก็ อาร์ ซี โฟร์ ก็คุยว่าเป็นเกียร์ที่มีความทนทานมากที่สุดเลยนะครับ คนเล่นทุกคนก็เล่นแล้วก็ ก็ทนจริงนะครับ ถ้าเกิดว่าเสียอย่างมากก็อาจจะเป็นแค่สเปอร์รูดนะครับ ใช้ไปนานๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเกียร์เหมือนกันนะครับ ก็ เลียนแบบของตัว อาร์ ซี โฟร์ มานะครับ ซึ่งอยู่ในตัว ตัว Land Rover ของทีมลัฟฟี่นะครับ ตัวนี้ ก็มันจะเป็นเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เกียร์ทีมลัฟฟี่เหมือนกับ อาร์ ซี โฟร์ เลยแต่ว่า อาร์ ซี โฟร์ เนี่ยตรงตรงนี้มันจะเป็นสี สีทรายๆนะครับ แต่นี้ของของ อาร์ ซี ของบูมเนี่ยของทีมลัฟฟี่เนี่ยทำเป็นสีดำแล้วก็เป็นเฟืองเฉียงนะครับ ก็ ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูใกล้ๆนะครับว่าลักษณะงานมันเป็นยังไงนะครับของตัว บี อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์สอง นะครับ ดูกันนะครับ นี่นะครับลักษณะของ เกียร์ ของ Boom Racing นะครับ ด้านนอกก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีเฟืองอยู่ด้านในแล้วก็จะเป็น เกียร์ที่มีสองเกียร์นะครับ ตัวนี้ก็จะมี servo สำหรับดึงเปลี่ยนการเปลี่ยนเกียร์นะครับ แล้วก็สเปอร์นะครับ สเปอร์จะอยู่ด้านในนะครับ ด้านในของเกียร์นะครับ ถ้าเป็นของ อาร์ ซี โฟร์ เนี่ยสเปอร์ก็จะเป็น ใหญ่ๆอยู่ด้านนอกนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมี น้ำหนักน้อยกว่านะครับ สำหรับตัวเกียร์ของบูมเนี่ยก็มีน้ำหนัก ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กรัมนะฮะ รวมแพ็กเกจมันนะครับ รวมถุงนะสำหรับ อาร์ ซี โฟร์ ก็น้ำหนัก ประมาณ สองร้อย กรัมนะครับ รวมถุงนะครับ นี่ ก็มีความ สวยงามนะครับ แล้วก็ เล็กนะครับ ไม่ใหญ่เทอะทะมากนะครับ มีเหลือพื้นที่เยอะเลยนะครับ สำหรับตัวเกียร์นี้ ตัวสเปอร์เนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเวลารูดเนี่ย ก็สเปอร์ก็จะรูดก่อน เฟืองด้านในนี่ก็โอกาสจะรูดยากมากนะครับ เพราะว่ามันมีความหนามากเลยนะครับ ก็ สวยงามนะครับ แล้วก็ slim นะครับ มีความเรียวนะครับ มีพื้นที่เหลือให้ ใส่นู่นใส่นี่ได้อีกเยอะนะครับ แล้วก็ สำหรับรถที่จะใส่ภายในอะไรเนี่ย มันก็จะมีมันก็มีโอกาสที่จะติดภายในได้น้อยนะครับ เพราะว่า ลักษณะเกียร์มันมันเล็กนะครับ นี่เล็ก ครับก็ สำหรับเกียร์ของบูมเนี่ยเขาก็บอกว่าใส่ได้ทั้งมอเตอร์ที่เป็น brush นะครับ มอเตอร์แปรงถ่านแล้วก็มอเตอร์ brushless นะครับแต่ว่ามอเตอร์ brushless เนี่ยเขาบอกว่าใส่ได้ไม่เกิน ห้าพัน เค วี นะครับ มันก็จะเกินเกิน ลักษณะการเล่นรถ รถสเกลนะครับก็ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ หรือว่าต้องการที่จะขึ้นรถใหม่เนี่ยก็ลองดูนะครับว่าเกียร์ของบูมก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ที่มีความเพรียวนะครับ แล้วก็น้ำหนักน้อยนะครับ มีพื้นที่เหลือให้เล่นเยอะ แล้วก็สามารถที่จะใส่ภายในได้นะครับ โดยที่โอกาสที่จะติดเนี่ยน้อย เพราะว่าเกียร์มันเล็กนะครับ สเปอร์ก็อยู่ด้านในนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่อง ห้า ช่องทางของเรานะครับ ของเราก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์ แล้วก็ Shopee นะครับ ทั้งหมดก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็ตัวเว็บไซต์นะครับก็ชื่อ RC Scale Thailand นะครับ ก็เข้าไปดูรายละเอียดที่เป็นภาษาไทยได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีข้อสงสัยนะครับ ก็ไลน์มาถามได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เอช ดี Alien นะครับ หรือว่า Inbox มาสอบถามในเพจของเราก็ได้นะครับ เพจหกชื่อ RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็เราก็จะได้มีการโต้ตอบแล้วก็ส่งรูปเพิ่มเติมไปให้ในเพจ หรือว่าในข้อในกล่องข้อความหรือว่าใน ไลน์ ไอ ดี นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า ครับ ผมเอครับ สวัสดีครับ